ตอนนี้ balance เท่ากันทุกอย่างเลย
ครับ
ชนะเสมอแพ้นะครับ
นะครับแบ็คขวาเป็นสมคิดชำนาญสินแบ็คซ้ายลำเบนสะนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ปกรณ์เกียรติแค่นาครับควอนแดฮีขวาเนี่ยเป็นพงศักดิ์
จันทบุรีครับเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ เป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนครับจันทบุรี เอฟ ซี ครับครึ่งมาก็โดนเตะสวนเอ้าแล้วขวิดทะลุช่องมาครับมารันยาวซัดโอ้โหไม่เข้าครับเรื่องแล้วครับ
ประกรณ์เกียรตินี่ขายไป
อืม พล กนกพลปาดเรียดออกซ้ายมาสวยเลยครับมารันยาวเปิดเสาสองแล้วเรียบร้อยเลยครับเข้าชาร์จครับจอจอ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจันทบุรีขึ้นนำครับ
พอเปลี่ยนแกนมาได้แล้วโล่งตรงนี้ครับมารันยาวบอลออกจากเท้าไม่ต้องจับเลยครับเห็นชัดๆเลยครับว่าพุ่ง
แล้วบอลไม่ออกด้วยครับอรัญยาวให้ณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิ กลับมาที่โรดโกมารันยาว ยัดขึ้นหน้าไปก็โดนเตะทิ้งออกมาโดยประกรณ์เกียรติ อ้าวแล้วลูกนี้ปล่อยบอลตกจังหวะออกมาโอ้โหยังหม่งทิ้งออกมาได้นะครับสุภวัฒน์แล้วเก็บได้ยิงสวนทีเดียวก็ไม่ผ่านเลยครับเซฟไว้ได้บอลแดฮีคืนให้กับลองจิวเอาเลยครับเปิดเข้ากลางเวโลโซถึงแล้วแล้วซัดไม่เข้าครับโอ้โห เข้าข้างตะข่ายครับจังหวะของจันทบุรี เอฟ ซี ครับลากขึ้นมาครับเจษฎาบาชารีขวามาแล้วสมคิดทำความเร็วมาเจษฎาเลือกยังไงครับซ้ายมีวันเดอร์หลุยให้วันเดอร์หลุยซัดติดฉลับไม่เข้าครับโอ้โห
บอลน้ำหนักบอลนะครับมันเบาไปหน่อยครับก็เลยทำให้ตามมาบล็อกได้จะขยับถึงสองเหมือนกันครับของฝั่งศรีสะเกษนะครับ
ตาม แต่ดูจังหวะของตรงนี้ก่อนนะครับชนะโดนยิงโอ้โหติดเซฟ
ให้คู่แข่งยิงนะครับบอลพลาดครับอืมธีรพัฒน์ แล้วเนี่ยฮะโอ้โห
เลือกควอนแดฮีคืนเวโลโซพักอกข้ามมาแล้วซัดติดเซฟโอ้โหไม่ได้ประตูตีเสมอครับแล้วก็ผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปเลยครับก็ทดครบหกนาทีครับวันนี้